รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับแฟนๆรายการทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เกมที่เฉือนกันเพียงเสี้ยววินาทีกับ Davinci เกมถอดรหัสครับวันนี้เรามาตามเชียร์กันต่อกับคู่ของคุณเจนนี่แชมป์หนึ่งสมัยกับคุณป๋อผู้ท้าชิงจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยครับ
คุณป้อครับ
ครับผม
นิดเดียวเอง นะอ้าว แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สี่พัน ตรงกลางมาครับ สองพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ สองพยางค์ครับ ลองดูตอบผิดไม่ต้องกลับบ้าน ตอบว่า
อ่า speed
ไม่ใช่ครับ สองวินาทีใช้ไหมคุณป้อ ตอบว่า
กาเผา
ไม่ใช่ครับ กอดอกหลังพิงพนักครับ สตีล คุณชุนครับคุณตอบว่า
มั่วสุมครับ
มั่วสุมถูกต้องครับผม รับไป สองพัน บวกของเดิมเป็นเท่าไหร่ครับคุณชุนครับ
แปดพันครับ
แปดพัน แล้วนะฮะ
ผมก็ไม่ได้เลย
มั่วสุมนะครับเพราะว่าภาพแรกเป็นภาพของการทำข้อสอบที่กาแบบไม่คิดเลยนะฮะเป็นภาพรหัสภาพเคลื่อนไหวนะครับ มั่วกามั่วนะฮะและภาพที่สองเป็นการสุมไฟ นะครับมั่วสุมนั่นเอง ถูกสตีลไปอีกแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ หมื่นหกพัน นะฮะทั้งกระดานนะครับ หนึ่งหมื่น อยู่กับเจนนี่ หกพัน อยู่กับคุณป้อ ลงมาคนละ สองพัน เลยครับ สี่พัน ตรงกลาง อ่ะ รหัสภาพต่อไปครับ อีกสองพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ สองพยางค์นะฮะ เจนี่ครับ
เลโก้ป่ะคะ อ้าวทำไมเราไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
อันนี้ฉลาดมากฉลาดเกินไม่ใช่ คุณปอครับ กอโดครับทีมสตีล หลังพิงพนักสตีล เบอร์สิบคุณ เบอร์สิบครับ <laughs> คุณอะไรครับ
เสงครับ
คุณเสงตอบว่า
ซีเกมครับ
ถูกต้องครับ ชอบมากเลยตอบแล้วเฉยเลย มีการมีการกดแล้วก็แบบเออไม่ใช่กูหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบอ่ะพลาดอีกแล้ว ภาพแรกเป็นภาพของทะเลนะฮะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าสี่ภาพที่สองคือเกมไม่ใช่เลโก้นะมันคือ
ค่ะ
Tetris
ค่ะ
นะครับเกมตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะเป็นเกมยอดฮิต ซีเกม เหลือ <laughs> เหลือ แปดพัน นะเจนนี่คุณป๊อเหลือ สี่พัน คนละ สองพัน ตรงกลาง เป็น สี่พัน อ้าว สี่พัน ตรงกลาง รหัสภาพต่อไปนี้ครับ สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ คุณปอครับ
นัดล้างตา
ถูกครับ เอาละ เอาละโอ้โหเยี่ยมต้องบอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆยากนะครับผมภาพนี้ กลับไป สี่พัน เป็น หกพัน เท่ากัน
ตอนแรกจะนัดนัดยายลาด
นะครับ ใช่กับ
ไม่ใช่
สองรหัสภาพนะฮะที่บ่งบอกถึงการนัดเจอกันในภาพแรกนะครับเป็น รหัสภาพข้อความ นะครับ เย็นนี้เจอกันที่ร้านนะโอเค
ใช่
ภาพที่สองนี่ยากหน่อยนะฮะเป็น
อยู่นานๆนะอยู่นาน
ผู้เฒ่าสองท่านนะครับก็มี
หนูไม่รู้เลยว่ามัน
ผู้หญิงและผู้ชายซึ่งก็เรียกได้ว่าตากับยายอะเนาะ นะฮะและยายกำลังราดน้ำตาหรือ ล้างตาอยู่เพราะนัดราดตาก็คงไม่ใช่รัดรัดราดราดลุงก็คงไม่ใช่
ล้างตัว
นะแต่ถ้าเกิดเป็นนัดล้างตา ก็ได้ไปเลยเป็น หกพัน เสมอกันตอนนี้ เจนนี่ครับ
ค่ะ
เขาเสมอแล้วละ หนทางของการเป็นแชมป์สมัยที่สองของเธอตอนนี้ต้องเริ่มใหม่
เท่าไหร่คะ
หกพัน เท่าไหร่
สุดยอดเอาไปสองพันก่อนละกันค่ะ
เป็น สี่พัน ตรงกลาง
หนูไหว้ละ ทำไมทุกอย่างเงียบล่ะคะ
ขอสามพยางค์แล้วกันอีกครั้งหนึ่งลองดูว่าเธอจะได้ไหม
ค่ะ
รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม กับคู่ของคุณเจนนี่และคุณปอ ผัดกันขึ้นนำผัดกันตาม แต่ไงนำไปนำมาแต้มที่มีกลับลดลงไปซะอย่างนั้นครับ วันนี้จะมีการออกคู่หรือไม่นั้น ช่วงหน้าเรากลับมาลุ้นกันครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมัน พี ที
ทำไมทุกอย่างเงียบล่ะคะ
ขอสามพยางค์แล้วกันอีกครั้งหนึ่งลองดูว่าเธอจะได้ไหม
ค่ะ
รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ ปอครับ
เข้าตาจนครับ
ถูกต้อง เขามาแล้ว
ดีใจอะไรกันอ่ะ
เขามาแล้ว
อ๋อ
เข้าตาจนภาพแรกนะรหัสภาพเคลื่อนไหวของการยิง นะฮะประตูเข้านะครับภาพที่สองนะฮะวงที่คุณตา นะครับเพราะอีกคนหนึ่งบอกแล้วว่าคือยายภาพที่สามเป็นภาพของนะฮะคนยากจนที่ต้องนอนอยู่นะบนพื้นหินกรวด นะครับ เข้าตาจน ไม่จนแล้วล่ะ แปดพัน แล้วครับคุณปอครับ แปดพัน แล้วคุณปอ
ครับ
ส่วนเจนี่ สี่พันแล้ว
โอ้โห อามาจะมาอะไรมาจะ
กลัวเขากลัวเขาจะปล่อยงูออกมา
ตัวเขาจะปล่อยงูมาต้องรีบกำจัดไปก่อนถูกต้องเจนี่ครับ
ค่ะ
สี่พัน สู้เท่าไหร่ฮะ
เอาสองพันก่อนละกันค่ะ
สองพัน ก่อน แล้ว สองพัน หน้ามันจะสุดท้ายนะ
นี่ถ้าแบ่งเล่นทีละพันดึงวิกหลุดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เออ
โหดด้วยอ่ะ
ใส่วิกแบบเนี้ย
โอ๊ย
อ่า อ่า
อ๋อไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ขอโทษค่ะ
อ่า รหัสภาพต่อไปนี้ครับ สองพยางค์ รหัสภาพจากลินจิบินมาครับ ตอบว่า
แยบยนต์
ถูกต้อง
งงว่า
ไม่น่าเชื่อ
อะไรล่ะ เนี่ยของจริงมันก็ไม่ต้องอะไรเยอะไง โหง่ายๆจะตายแยบยนต์โถเอ้ย
นะ แยกนะทางแยกไม่เอากอไก่นะฮะแต่มาเจอบอใบไม้ก็เป็นแยบแล้วก็ยักษ์ กับลิงนะฮะที่มาในรูปของหัวโขนนั่นเองนะครับเป็นแยบยอลอยนแยบยน กลับมาเสมอกันที่ หกพัน ครับ พอครับ
ครับผม
สู้เท่าไหร่ฮะ
เขามาสองก็ไปสองก่อนครับ
อ้าว สี่พัน ตรงกลางครับ
ก็มาซ่องก็ไปซ่องนะครับมันก็วุ่นอยู่อย่างนี้แหละครับผม
อ้าวรหัสภาพต่อไป ง่ายขึ้นมาอีกนิด ห้าพยางค์ รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ บอกครับ
น้ำขึ้นให้รีบตักครับ
ถูกต้องครับผม บอกแล้วนะฮะว่าจริงๆพยางค์เยอะๆเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับนอกจากไปเจอสำนวนโบราณที่มันยากๆหน่อย อันนี้ภาพแรกนะเป็นภาพของโอ้โหคลื่นที่มันซัดขึ้นมาทำให้เห็นว่าน้ำมันขึ้นไปนะครับผมบนหน้าผานะครับภาพที่สองคือการมอบหรือการให้ของขวัญภาพที่สามก็นะฮะรีบตักน้ำนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตัก กลับไปเป็น แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ
เหนื่อยใจอีกแล้ว
สองพัน
ค่ะ
โอเค สองพัน ครับเป็น สี่พัน ตรงกลางและเจนนี่ครับเธอต้องทำอภินิหารอีกครั้งหนึ่ง นะครับ รหัสภาพต่อไปนี้จากลินเจมินขอ สามพยางค์ มาครับ เจนนี่ครับ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวสองวิปอเอาไหม ไม่ได้ ทีมสตีลครับกอดอก หลังพิงพนักสตีล คุณมดครับ
โมเลกุลครับ
ถูกต้องครับ ภาพแรกนะคือภาพของคุณโม นะฮะภาพที่สองภาพของคุณเร ภาพที่สามภาพของน้องหมูหรือที่เราเรียกอีกทีว่ากุลโมเลกุล อีก สองพัน เป็นเท่าไหร่เนี่ยคุณมด หกพัน แล้ว และเจนนี่จ๊ะ
ค่ะ
หมดหน้าตักเนาะ
จะปิ้วซะละ
<laughs> จะปิ้วซะแล้ว อ่ะมาดูครับว่าแชมป์จะต้องกลับบ้านนะฮะด้วย นะสมัยที่สองอีกแล้วหรือเปล่านะครับผมเท่าที่ผ่านมา
สักห้าพยางค์
สาม สี่ ท่านเนี่ย แชมป์สมัยเดียวสมัยเดียวสมัยเดียวตลอด นะครับ
ค่ะ
หนึ่งพยางค์นะครับรหัสภาพจากเลนจามิน มาครับ
เอาละครับตอนนี้ความกดดันได้ตกมาอยู่ในมือของแชมป์หนึ่งสมัยซะแล้วล่ะครับเพราะถ้าพลาดในข้อนี้ก็จะต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านแน่นอน สนับสนุนโดยโอวันติน คอลลาเจนไตรเปปไทด์ เอช เอ ซี พี ตราโดนัทคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
หนึ่งพยางค์นะครับรหัสภาพจากเลนจามิน มาครับ แชมป์ครับ
โหดค่ะ
ยังอยู่ต่อ
โอ้โห เนี่ย
ยังอยู่ต่อ
ง่ายอีกแล้ว
ภาพแรกภาพของพี่โอวรุฒนะฮะหรือเป็นสระโอนั่นเองภาพที่สองคือภาพของตัวการ์ตูน
พี่โอละโหดไงคะ
ที่หัวกำลังหดลงไป
ง่ายมากเลย
นะฮะโอกับหดนะฮะหอ
ผมไม่รู้ไม่
วิตายแล้ว
สระโอดอ
ไม่รู้ชื่อดารา
หด นะอะไรที่ยืดๆหดๆที่คุณน่าจะเก่งอยู่
โชคดีนะ ฝึกมาบ่อย
เออเพราะฉะนั้นก็เลยกลับไปเสมอกันที่ สี่พัน นะยังอยู่ต่อสำหรับน้องเจนนี่ ปอครับ
ครับผม
สี่พัน เสมอกันตอนนี้คุณจะสู้เท่าไหร่
ขออยู่นานๆแล้วกันครับ สองพันครับ
สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง
เหมือนเดิม
นะครับลงไว้ก่อนเลย เราภูมิใจในตัวคุณมากเจนนี่
คุณค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาใจหน่อยแจกของ มาเลยครับพี่อุ๊ดครับผม
รีบไหม
รีบไหมคุณถามผมผมว่ารีบพอสมควรอ้าวท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณทำอะไรอยู่คุณต้องรีบมาอยู่หน้าจอทีวีเพราะว่าถ้าสองคนนี้เขา ตอบไม่ได้ รางวัลนี้จะเป็นของคุณทันทีเริ่มต้นด้วยนะฮะตั๋วเครื่องบินไปกลับนะฮะกรุงเทพภูเก็ตสองที่นั่งจาก Bangkok Airways นะครับเพื่อให้คุณไปพักที่ Crown Plaza พันวา Beach Resort โรงแรมหนึ่งในโรงแรมที่ต้องบอกว่าหรูมากๆนะครับ ที่ภูเก็ต สามวันสองคืนสองท่านมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทครับ
โอ้โห เชิญครับ
รหัสภาพสำหรับ ของรางวัลสองแพ็กเกจนี้นะครับ มี สองพยางค์ รหัสภาพจากหลินจิมินมาครับ สองพยางค์ ปอครับ
งดล้ำ
ไม่ใช่ครับ ดึงวิกดไหม เสร็จคนดู
เป่า
โอกาสเป็นของคุณแล้วกับรหัสภาพต่อไปนี้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณมีเวลา ยี่สิบ วินาทีที่จะถอดรหัสภาพนี้เพื่อรับของรางวัลถ้าใครได้คำตอบเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่เพจ Davinci เกมถอดรหัสนะครับโดยเข้ามาตอบได้ที่วิดีโอไลฟ์สดของเพจดาวินชีในวันนี้และแสดงความคิดเห็นหลังคำตอบของคุณซึ่งเราจะปิดรับคำตอบ หกโมงเย็นเท่านั้นโดยทีมงานจะเลือกข้อความที่ถูกและข้อความที่โดนใจเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นครับเอาละครับตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
อย่าลืมนะครับ รีบเข้ามาตอบกันก่อนหกโมงเย็นนะฮะแล้วก็แฮชแท็กคอมเมนต์รายการสักนิดหนึ่งนะฮะแล้ว ของรางวัลเป็นของคุณอย่างแน่นอนอ้าวยินดีด้วย
คือให้เลยให้ทางบ้านเลยค่ะ
น่าเสียดายมากนะครับให้ทางบ้านภาพแรกนะฮะเป็นภาพของหมองู
เอาใจช่วยหนูด้วยนะคะ
หมอผสมงอเป็นหมอง
หมองคล้ำ
ภาพที่สอง
หมองคล้ำ
คอควายกับการล้ำหน้า
คล้ำ
เป็นคล้ำ
หมองคล้ำ
หมองคล้ำนั่นเอง สี่พันตรงกลางครับกับรหัสภาพต่อไปนี้จากหลินจือมินที่มี สามพยางค์ รหัสภาพจากลิจิบินมาครับ สามพยางค์นะครับ เจนนี่
ใช้เอ็นกัน
ไม่ใช่ อ่ะตอบครับ
กันแอนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้ยโชคดี
ทีมสตีลกอดอกหลังพิงพนักครับเบอร์สองกอดอกครับสตีล สิบเจ็ดเพียวครับ
กันและกันครับ
โอ้ย
อีก สองพัน ครับเป็น หกพัน กัน นะฮะแล้วก็เครื่องหมายแอนนะฮะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยและ ภาพสุดท้ายคือการกันคิ้ว กันและกัน นะครับ มีกันและกัน และคุณก็มีกันและกันจริงๆนะครับผม <laughs> แล้วก็จะไปด้วยกันและกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตอนนี้หมดหน้าตักครับ สี่พัน ตรงกลาง พี่อุ๊ด เตรียมแรนดอมใหม่เลยนะ
ทำไมอะครับ
เพราะเขาอาจจะกลับคู่แล้วครับผม
เฮ้ย
รหัสภาพต่อไปนี้นะครับมี สามพยางค์ โอกาสสุดท้ายสำหรับทั้งคู่ครับรหัสภาพจากลินจามิน มา
แหมสุดยอดจริงๆครับสำหรับแชมป์อย่างคุณเจนนี่ยื้อชีวิตมาได้จนถึงตอนนี้พรุ่งนี้มาลุ้นกันครับว่าพวกเขาจะพากันกลับบ้านทั้งคู่หรือว่าจะมีใครได้ไปต่อห้ามพลาดห้าโมงเย็นกับ Davinci เกมถอดรหัสวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอเปียะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีค่ะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีเติมน้ำมันฟรีๆกัน มาแล้วตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
เติมแก๊สโซฮอล์เก้าห้าหกร้อย
หกร้อยบาทอยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
ทำยังไงคะ
มาเล่นเกมกับเราตรงนี้เลยค่ะ เย้ กับภาพนี้นะคะมีอยู่สองพยางค์มีเวลาอยู่ยี่สิบวินาทีพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วลุ้นได้นะลุ้นได้นะอ้าวเริ่มเลยค่ะ
วง
วงงงอะไรเอ่ย
วงไหล
วงไหลไม่ถูกค่ะดูที่รูปแรกก่อนโอ้
เริ่มแรกวงกลมเหรอ
ค่ะค่ะวงกลมวงลีวงลีวงลี
วงลี วงวงลีลีรถหรือเปล่าคะ
ค่ะค่ะ ลีรถลีรถไม่มีความหมายค่ะแล้วทางดูรถสิคะมันเป็นทางแบบไหนบ้าง
ลีลีลาด
ลีรถถูกต้องค่ะ โอ้สุดยอดเลยโอ้โห ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย